สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ KKU research วิจัยมขสู่สังคมเช่นเคยนะคะ วันนี้ทีมงานของเราจะนำผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่น่าสนใจค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคิดค้นอุปกรณ์ผสมก๊าซกับอากาศระบบดูดสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลรอบต่ำนะคะ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะถูกใจพี่น้องเกษตรกรไม่ใช่น้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะปัจจุบันวิถีการทำนาของเกษตรกรไทยเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ แต่ก่อนชาวนาจะนิยมใช้ควายไถนา แต่พอยุคอุตสาหกรรมเข้ามาแทนที่ ความเร่งรีบ ความสะดวกสบายก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ชาวนาหันมาใช้เครื่องยนต์ รถไถนาเดินตาม มาทำหน้าที่แทนเจ้าทุยค่ะ เมื่อรถไถนาเดินตามเข้ามามีบทบาทสำคัญในการทำเกษตรกรรมของพี่น้องเกษตรกรไทย ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อด้านต้นทุนในการทำการเกษตรนั้นก็คือ น้ำมันเชื้อเพลิงที่มีราคาแพงขึ้นค่ะ จึงเป็นสาเหตุให้อาจารย์กิตติวิเชฎฐพงษ์อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คิดค้นอุปกรณ์ผสมก๊าซกับอากาศระบบดูดสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลรอบต่ำขึ้นมาค่ะ อุปกรณ์ผสมก๊าซกับอากาศระบบดูดสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลรอบต่ำเป็นผลงานวิจัยที่เกี่ยวกับการประดิษฐ์หัวจ่ายก๊าซชีวภาพ เข้าในเครื่องยนต์ดีเซล เพื่อลดปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลในเครื่องยนต์ โดยเครื่องยนต์ดีเซลนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ในงานเกษตรกรรม เช่นเครื่องปั๊มน้ำ เครื่องยนต์ของยานพาหนะ รถไถนาเดินตามเป็นต้น ซึ่งการใช้ก๊าซชีวภาพเป็นพลังงานควบคู่กับน้ำมันดีเซล จะช่วยลดต้นทุนด้านพลังงานจากน้ำมันดีเซลลง เพราะก๊าซชีวภาพนั้นสามารถผลิตขึ้นเองได้จากมูลสัตว์ ซึ่งได้จากสัตว์เลี้ยงในการเกษตรกรรมอยู่แล้ว โดยงานวิจัยชิ้นนี้จะเป็นการค้นหาขนาดของท่อจ่ายก๊าซ ปริมาณรู และตำแหน่งของรูจ่ายก๊าซ เพื่อให้สามารถใช้น้ำมันดีเซลในปริมาณที่น้อยที่สุด ในขณะที่เครื่องยนต์สามารถขับเคลื่อนด้วยกำลังที่เท่าเดิมได้ โดยอุปกรณ์ชิ้นนี้มีลักษณะเป็นคอคอด ที่จะช่วยเพิ่มปริมาณ และอัตราการไหลของก๊าซให้มากยิ่งขึ้น รวมถึงเพิ่มการกระจายตัวของก๊าซให้ผสมกับอากาศ เพื่อทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงดีเซล ตลอดจนช่วยลดค่าปริมาณเชื้อเพลิงของเกษตรกรได้
ในการวิจัยเนี่ยเราจะศึกษาว่าความดันคงที่ที่เหมาะสมที่สุดเนี่ย จะเป็นความดันเท่าไหร่ แล้วเราก็จะปรับ ความดันคงที่เนี่ยให้ได้ตามนั้น แล้วทีนี้ถ้าหากว่าเรามีตัว ตัวคอคอดที่เราได้ศึกษาแล้วก็ได้ตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด เราก็สามารถจะป้อนแก๊สชีวภาพเนี่ยให้เข้าไปชดเชยกับน้ำมันดีเซลเนี่ย ให้ใช้น้ำมันดีเซลให้น้อยลงให้มากที่สุด เพราะว่าน้ำมันดีเซลเนี่ยมันราคาแพงนะครับเราก็เอาแก๊สชีวภาพซึ่งราคาแทบจะเรียกว่าไม่มีต้นทุนเลยนะเป็นของที่ว่าเราจะทิ้งไปเปล่าๆเอามาทำประโยชน์นะเพิ่มมูลค่านะฮะหรือว่ามี value added นะครับก็คือทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น แล้วก็ช่วย ลดมลพิษที่จะปล่อยไปสู่บรรยากาศเพราะว่าในแก๊สชีวภาพมันมีแก๊สมีเทน CH4 นะครับเพราะนั้นก็คือแก๊สชีวภาพเนี่ยก็จะถูกนำไปใช้ให้เหลือเป็นเกือบจะเรียกว่าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์
อุปกรณ์ผสมก๊าซกับอากาศระบบดูดสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลรอบต่ำจะถูกติดตั้งระหว่างท่อไอดีของเครื่องยนต์กับกรองอากาศและบริเวณคอคอดของอุปกรณ์นี้จะมีรูเจาะไว้สำหรับติดตั้งท่อลำเลียงก๊าซจำนวน 12 รูซึ่งการทำงานจะเกิดขึ้นในขณะที่เครื่องยนต์ 4 จังหวะทำงานในจังหวะดูดวาล์วไอเสียปิดและวาล์วไอดีเปิดในขณะเดียวกันลูกสูบจะเคลื่อนที่ลงจากศูนย์ตายบนทำให้เกิดแรงดูดอากาศผ่านไส้กรองอากาศผ่านเข้าสู่อุปกรณ์ผสมก๊าซโดยที่บริเวณคอคอดของอุปกรณ์นี้มีรูเจาะทะลุจำนวน 12 รูมีลักษณะเยื้องกัน 2 แถวเพื่อใช้ต่อกับท่อนำก๊าซดังนั้นเมื่ออากาศที่ถูกดูดเข้ามาผ่านบริเวณคอคอดดังกล่าวอากาศจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นความดันต่ำกว่าก๊าซทำให้ก๊าซถูกดูดผ่านท่อนำก๊าซและรูเจาะจากนั้นจะไหลเข้าไปกระจายตัวผสมกับอากาศภายในคอคอดอย่างสม่ำเสมอสามารถใช้น้ำมันดีเซลในปริมาณที่น้อยที่สุดในขณะที่เครื่องยนต์สามารถขับเคลื่อนด้วยกำลังที่เท่าเดิมได้ จากผลการทดลองสามารถสร้างแรงดูดได้ถึง 314 มิลลิเมตรน้ำและสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดีเซล 0.21 ลิตรต่อชั่วโมงเมื่อใช้เชื้อเพลิงดีเซลร่วมกับก๊าซชีวภาพโดยใช้ความเร็วรอบเครื่องยนต์ 1,200 รอบต่อนาทีในขณะที่เชื้อเพลิงดีเซลอย่างเดียวจะใช้ 0.63 ลิตรต่อชั่วโมงเปรียบเทียบกันแล้วการใช้เชื้อเพลิงดีเซลร่วมกับก๊าซชีวภาพจะประหยัดกว่าการใช้เชื้อเพลิงดีเซลอย่างเดียวถึง 3 เท่าสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ได้ออกแบบและพัฒนาจนได้รับการจดทะเบียนคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาโดยได้รับอนุสิทธิบัตรเลขที่ 8015 ภายใต้ชื่ออุปกรณ์ผสมก๊าซเชื้อเพลิงกับอากาศระบบดูดสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลรอบต่ำค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คืออีกหนึ่งผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะที่สามารถตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีค่ะในเรื่องของการประหยัดพลังงานสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลรอบต่ำนะคะรวมไปถึงการลดต้นทุนในการทำการเกษตรด้วยวันนี้ดิฉันพร้อมทีมงาน KKU Research ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ